วันนี้เราจะมาดูแอป ช็อปแบ็ค กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปูจะพามาดูแอป ช็อปแบ็ค นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทำไมต้องแอป ช็อปแบ็ค ไปดูกันค่ะ เข้าแอป ช็อปแบ็ค นะคะ วันนี้ปูจะให้ดูจำนวนเงินในแอป ช็อปแบ็ค ที่ปูสะสมไว้นะคะ อันนี้ปูโหลดมานานแล้วค่ะ แล้วก็สะสมได้จำนวนเงินตามที่เห็นนะคะ แล้วก็ถอนออกไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าครั้งใหม่นี่เขาจะให้ถอนได้ตอนมียอดเงิน 150 นะคะ ตอนนี้ยอดเงินปูยังไม่ครบนะคะ แต่ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเขาคืนเงินให้จริงๆนะคะ สามารถโหลดมาใช้ได้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองโหลดมาใช้แล้วก็สมัครตามระบบนะคะ อันนี้ก็ลองเข้าไปดูที่ตัวรูปคนนะคะ แล้วก็เห็นจำนวนเงินยอดถอนเงินนะคะ ลองกดที่ยอดถอนเงินนะคะ มันก็จะมาที่หน้าจอนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะบอกว่าจำนวนเงินที่ถอนได้ขั้นต่ำ 150 นะคะ แต่ทีนี้ของปูยังไม่ถึงนะคะ ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ปูก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันใช้ได้จริงนะคะ เพื่อนๆลองโหลดเข้ามาใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ปูจะลองไปเข้าแอป Shopee นะคะ คือเข้าแอป Shopee ผ่านแอป ช็อปแบ็ค อะค่ะ เราก็ทำตามระบบตามขั้นตอนเลยค่ะ เข้าแอป Shopee ก็ไปดูเลยค่ะ อยากได้อะไรอยากซื้ออะไรนะคะ เราก็ไปลองซื้อเสร็จจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแอป ช็อปแบ็ค มันจะบอกยอดมาให้นะคะ ว่าเรามีเงินสะสมเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนการซื้อของตามปกติเลยค่ะ เพียงแต่ว่าซื้อผ่านแอป ช็อปแบ็ค อีกทีเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะได้เงินคืนมาอีกนิดนึงนะคะ มันอาจจะรอนานหน่อย เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ อย่างของปูนี่ก็โหลดมาปี 2 ปีได้แล้วค่ะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ มาแบ่งปันกันเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะลองทำบ้างนะคะ ก็เป็นเงินสะสมเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่เร่งไม่รีบนะคะ ก็รอไปยาวๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครซื้อยอดเยอะๆ มันก็จะมีเงินคืนปันผลมาให้เยอะนะคะ ลองดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ เพื่อนๆมีปัญหาสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ